จูนพากิน
วันนี้จูนอยู่กับ Enjoy K Food นะคะ เรากำลังจะพาทุกคนเนี่ยไปกินอาหารเกาหลีกันค่ะ และในวันนี้นะคะ จูนจะพาไปกิน สอง เมนูสุดฮิตกันค่ะ เมนูแรกของจูนในวันนี้นะคะนั่นก็คือตัวต๊อกบกกีค่ะ จะบอกว่าไปร้านอาหารเกาหลีเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคะ เมนูนี้ และตัวต๊อกเนี่ยก็มีมากมายหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ มีทั้งต๊อกชีสต๊อกมันม่วง อย่างที่จูนกินในวันนี้เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ แปด อย่างได้นะคะ ความอร่อยเนี่ยก็จะมีแบบหลากหลายเลยค่ะ แล้วแต่คนชอบเลยนะ หรือตัวต๊อกที่ทำเป็นรูปต่างๆนะคะ มีทั้งรูปหัวใจ รูปถั่ว เอาจริงๆเลยนะ สามารถเสริมอรรถรสในการกินของเราได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัวมันดูค่ะ หรือเกี๊ยวเกาหลีนั่นเอง ตัวนี้นะคะ ถ้าเอาไปทอดน้ำมันหรือจะเอาไปนึ่งเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ แล้วแต่คนชอบ แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่สะดวกเดินทางมากินร้านอาหารเกาหลีอร่อยๆนะคะ จูนเนี่ยก็มีตัวต๊อกบกกีกับตัวมันดูมาแนะนำกันด้วยค่ะ เอาง่ายๆว่าเวลาดูคลิปจูนแล้วเนี่ยเกิดหิวขึ้นมาก็สามารถทำกินไปพร้อมๆกับจูนได้เลยนะคะ เรียกง่ายๆว่า import มาจากเกาหลีรสชาติเกาหลีเนี่ยแท้ๆเลยค่ะ ไปลองตามหากันดูได้นะ รับรองว่าชอบแน่นอนค่ะ จูน Enjoy K Food มาค่ะ มา Enjoy K Food กันนะคะ